สวัสดีตอนเช้ามืดครับพี่น้อง ประมาณตีห้าครึ่งครับผม พาพี่น้องออกมายาม ตุ้มปลาไหลครับใส่ตุ้มปลาไหลไว้สิบเก้าหลังครับ นี่แหละครับไม้เฮา เป็นหน้า น้ำท่วมครับ กะเพิ่นก็บ่ได้หว่านข้าวบ่ได้ไถดอกครับเป็นน้ำมัน ล้นขึ้นมาก็เลยลองมาใส่เบิ่งว่าสิหมานบ่ ใส่ไว้สิบเก้าหลังครับพี่น้อง เหยื่อกะ ผมใส่เขียดครับ เหยื่อเขียดไอ้เขียดจีน่า เขียดจีน่าเอามาลวกมา ฆ่ามันให้ตายแล้วครับเอามาใส่แล้วก็ มีไส้เดือน ขี้ไก่เดือนล่ะครับ สับๆผสม เอ่อดินโพนแหน่ปั้นใส่ครับ รวมๆกันไป จักสิหมานบ่บุพี่น้อง หมายก็เป็นตามีปลาไหลอยู่เด้ครับ ลองมายามนำกันเบิ่งครับสิหมานบ่ นี่หลังแรกอยู่ข้างหน้าครับผม ใส่ไว้ใกล้ๆกันนี่หลังหนึ่งแล้วก็นี่หลังหนึ่งครับสองหลัง แต่ว่าปลาหลายหลายพี่น้องเสียงปลาอู้ยตอนมาใส่นะครับตอนมาใส่ก็บ่ได้ใส่พี่น้องเบิ่งดอก เพราะว่า ฝนฟ้าเป็นตาเห็นบึ้มบั่มบึ้มบั่มเลยบ่ถ่ายครับ เลยว่าให้พี่พาพี่น้องมาลุ้นทีเดียวตอนยามหลังแรกครับ โอ้ว่างเปล่าเนาะเบาๆบ่มีหยังครับ บ่ถือครับผม เหยื่อเหลือแต่เขียด ไส้เดือนกับขี้ดินละลายไปละ หลังที่สองครับ ไว้นี่ก่อน โอ้ โอ้ตกหลุม หนักอิหยังหนักหอยติ <laughs> แม่มีแต่หอยครับพี่น้อง ทั้งหอยทั้งกุ้งไม่กุ้งคือตัวใหญ่แท้ โอ้เป็นเอามุ้งมาใส่แท้พี่น้อง มันกุ้ง เหลืองหุ้ยตัวบักใหญ่นะครับ โอ้สิบ่ได้เอามุ้งมาใส่กุ้งติ ทั้งปูครับถือทั้งปูทั้งหอยเดี๋ยวพอดีละเดี๋ยวเอาหอยไปไว้เป็นเหยื่อใส่ปลาไหลนำ สองหลังบ่ถือครับผม เป็นหลังที่สาม มีโตบ่พี่น้อง <laughs> บ่ได้ปนเอ้ยได้ออมบ่ เออ โอ้ยเบาๆบ่มีดอกครับแน่มัน ว่างเปล่าครับ เนี่ย หลังที่สี่ข้างหน้านะครับ เห็นในกล่องยังแจ้งสิพี่น้องข้างนอกยังมืดๆอยู่นะครับ ยังแนมพอสลัวสลัวพุ่มพูอยู่ บ่ทันได้แจ้งปานใดนะครับ ตรงข้ามกันเอาหลังนี้ก่อนก็ได้ครับหลังนี้ก่อน มึงหลังนี้ก่อนครับ อืม เงียบดีครับ บ่มีโตเลยพี่น้อง มีแต่กุ้ง ไปก่อนคนหลังหนึ่ง เสร็จละ โอ้โห บ่มีอีกแล้วครับ โอ้ยสิฟ้าวบ่บ่มี มีแต่ปลามัดหลังนี่ ข้างหน้าอีกครับหลังหนึ่ง หาหลังแล้ว ยังบ่มีแต้มอยู่ครับ <laughs> มึงหลังนี้มั้ง โอ้เงียบอีกแล้วครับเบาเบิ่นเบิ่นบ่มีโตครับ อืม ทางนี้บ่ได้ใส่ไปครับแต่ว่าปลาเนี่ยอู้ยพี่น้องกันมาใส่เบ็ดคักเลยครับนี่ไม้นี่ เสียงสวบปั๊วปั๊วปั๊วเลย ให้นี่คือกันครับ ใส่ตุ่มกบไว้หม้องนี้หลังหนึ่งพี่น้อง มาลองเบิ่ง สิมีกบบ่ เห็นน้ำในไหนามันเป็นขอนๆสินะครับไม่ใส่ไว้นะ คือบ่ดอก <laughs> มีกบบ่บุ โอ้อยู่ซื่อบ่น่ามีกบครับ บ่มีตัวครับ บ่มีครับผม อืม เขากะ กำลังเริ่มจะว่านแล้วล่ะครับ ตอนแรกน้ำท่วมหมดเลยพี่น้องนี่เขาขุด เฮ็ดร่องน้ำครับเป่งน้ำออกไป เอาไปถ่วมอยู่ไฮ่นั่นล่ะครับ กับทางล่างไว้พุ่น ปลานี่อู้อยู่ไฮ่นี่คักเลยครับ มีโอกาสสิได้มาใส่เบ็ดอยู่ดอก บ่ทันมีเหยื่ออยู่ <laughs> โอ้แต่แวดของห้องคักแท้ ไปครับไปเบิ่งตุ้มปลาไหลเฮากันต่อ ได้หลังนี่ โอ้ท่านได้ได้ยักตัวอยู่พี่น้อง มีตัวเลยบ่ปลาไหลนี่ มีบ่บ่มีอีกครับ มิดจีรี ข้างในอีกหลังหนึ่งครับ โอ้บ่เข้าจักหลังเลย เป็นหย่อนเหยื่อบ่พี่น้อง เหยื่อบ่เด็ดครับ บ่ถึกจักหลังเลย อื้ออิหยังเขียดติ โอ้หลังนี้ก็บ่เข้า อ้าวจุ่มลม ง่าคือง่าขึ้นสิ อิหยัง มีแต่บ่หอย แม่นบ่ โอ้ยมีแต่หอยครับพี่น้อง โอ้สิบ่หมานเลยบ่มื้อนี้ ตายตายตายสิบ่ได้กินแต่ปลาแดกบองพุ่น เออ ข้างหน้าอีกหลังนึงครับ บ่มีอีกแล้วพี่น้อง เบาๆ มีแต่แมงตับเต่า มิดซีรีตายบ่ได้ตัวเลย <laughs> เหลืออีกจักหลังบุนี่ พ่อหาหกหลังบุพี่น้อง ไปยาวน้ำกันอีกครับ มีสองหลัง ใส่ไว้ตรงข้ามกันเลย นี่หลังหนึ่ง เดี๋ยวเมืองหลังนี้ครับ เออหนักบักหอยอีกแล้ววะนี่ แม่นอีหลี มีแต่หอย <laughs> มีแต่หอยเขาครับ จะได้บอกหอยเราไปเป็นเหยื่อเฮ็ดต่อใส่หม่องต่อไปครับ โอ้ไม้นี่แหม เป็นแต่มีปลาไหลดิพี่น้องเมืองเนี่ย น้ำบ่เคยแห้งจักเทื่อครับหม่องนี้แล้วก็ ข้าวก็หว่านบ่ได้จักเทื่อครับนี่ น้ำมันท่วมอยู่ตลอด เสียงปลานี่โอ้ย อ่ะเอาไว้บัดหลังเฮามาใส่เบ็ดปลาครับ ว่าหันตอนยางเมาหันก็แล่นออกบุเลยปลาอยู่ตรงนี้ครับ มึงมีตัวบ่ โอ้ยบ่มีแล้ว ปลาไหลไปใส่เบิด บ่มีหยังเลยครับ เป็นไง หนักบ่ห้อยอีกแล้ววะ <laughs> มีแต่แนวเดียวพี่น้อง บักหอยครับ ปู <laughs> เป็นยังไงเอ้า โอ้ยมาแล้วพี่น้อง แต้มแรก <laughs> หลังสุดท้ายแต้มแรก เบิดพอดี โอ้ยแต้มเดียวปลาอยู่ในสระตัวนี่แม่ โอ้มาถึงหลังสุดท้ายครับ มันก็ฟังนี่ก็บ่ถึกนี่ นี่เห็นนะ โอ้มีนกขุมตัวนี่พี่น้อง ปลามัน เสียงนกขุมอืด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 อยู่ <laughs> ในสระครับปลาอยู่ในสระอยู่ป่าผักบุ้งนี่ แต้มเดียวขอหรอพี่น้องโอ้ยว่ามันสิบ่ได้ แต้มงามเติบเด้ครับใหญ่เติบอยู่ ว่าเพิ่นมาจุดไฟ เมื่อวานตอนมาใส่ยังเพิ่นได้จุดอยู่ครับแสดงว่าเพิ่นมาจุดบางหัวค่ำแรงๆนี่ เอ้าถอดยากแท้ เบิ่งพี่น้อง ตัวงามๆอยู่ครับ ใหญ่เติบอยู่ <laughs> ผัดก็ได้จานน้อยๆนึงครับผัดเผ็ด โอ้ สิบ สิบเก้าหลังครับ แต้มเดียว <laughs> โอ้ น้ำไหหน้าน้ำ จังสี่บ่ถึกเลยครับนี่ เป็นตะมีปลาไหลคือหยังนี่นะครับนี่เป็นตะปลาไหลหลายนะครับผมแนมมึงเนี่ยโอ้ หรือว่าเหยื่อเฮาบ่ดีครับพี่น้องคอมเมนต์มาบอกกันแหน่เด้อครับผมใส่อั่นเขียดเขียดจะหน้าครับเขียดจะหน้าเอามาลวกแล้วครับแล้วก็อันขุดขี้ไก่เดือนหน่อยขี้ไก่เดือนแดงเฮานี่ล่ะสับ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 ผสมกับขี้ดินโพนล่ะครับเหนียวๆปั้นเป็นก้อนใส่ผลงานก็ได้แต้มเดียวนี่แหละ <laughs> มันเป็นน้ำเหยื่อหรือว่าเป็นน้ำบ่มีปลาไหลครับคอมเมนต์มาบอกให้ฟังนะพี่น้องแต้มเดียวครับสำหรับเช้านี้ตะเวนกำลังสิขึ้นแล้วครับก็ขอลาไปด้วยบรรยากาศตอนเช้าๆนี้เด้อพี่น้องอากาศกำลังเย็นสบายดีครับเสียงนกเสียงกาฮ้องแซวสะขอบคุณที่รับชมครับฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ หน่อยเด้อพี่น้องสวัสดีครับผม